จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อเป็นจั่งใดห้าน้อยเฮาเขาจักน้อยเนาะ
สามน้อยบนลัง
โอ้สามน้อยบนล่างเบิดซุน้อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาถือว่าบ่บ่ขี้ร้ายดอก สามน้อยบนล่างเบิดซุน้อย แถมยังมาอั่น ลาวพัฒนาก็ยังมาออกศูนย์หกห้าอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มึงดู เอาเฉพาะกิจมาออกคักๆเลย ศูนย์หกห้า โอ้ กับเก้าศูนย์บ่ไปใส่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ศูนย์หกห้าเก้าศูนย์ เก้าศูนย์เอามาออกอีหลี เอา
น้อยแต่ว่าเก้าอากาศเนาะ
เออแม่นอยู่น้อยก็ได้ สิบเก้าแม่คือออกดีแต่พ่อ
ปกติดอกหนึ่งเก้าทั้งบนทั้งล่าง
เออหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าทั้งบนทั้งล่างโอ้ย ผู้ใดเหรียญเลขพ่อนี่สบายเลย หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าทั้งบนทั้งล่าง เอาไปต่อค่ะท่านผู้ชมขาวันที่ มื้ออื่นสิบสามเนาะพ่อเนาะ
ครับ
วันเสาร์นะคะท่านผู้ชมขาวันเสาร์ ฮานอย พ่อพรม เลขลักตัวใดพ่อจ๋า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ตัวประกบ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ จับคู่บนล่าง ห้าน้อยเขาดีคักเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ผู้ใดเล่นน้อยนี่สบายเลย ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกศูนย์หกหนึ่ง หกสอง หกสามหกสี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง แปดสามแปดสี่ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ เลขวินตัวใดพอจ๋า
ศูนย์สี่เจ็ดแปดห้า
ศูนย์สี่เจ็ดแปดห้า ระวังศูนย์กับสี่นะคะท่านผู้ชมค่ะระวังศูนย์กับสี่ ตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรหมเป็นชุดขอบจักรวาล เล่นได้ตั้งแต่หกโมงเช้าจนฮอดหกทุ่มนะคะท่านผู้ชมค่ะ บ่ธรรมดาเด้บ่ได้ว่าเขาแต่น้อยเด้เขาอย่างอื่นนำพร้อมอันนี้คือตัวระวัง บ่ธรรมดาตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรหมเลขหลักนะคะหลังจากเข้าสามน้อยบนล่างแล้ว เลขหลักมืออื่นนี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวประกบศูนย์หนึ่งสองสามสี่ จับคู่บนล่าง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ อันนี้คือตัวเลขแนวทางฮานอยเนาะค่ะเนาะ ตัวระวังของพ่อพรหมมืออื่นศูนย์กับสี่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชุดวินกับศูนย์สี่เจ็ดแปดห้า ก็ระวังศูนย์กับสี่ไว้เนาะก็จะเป็นคลิปเอ่อ ฮานอยร่วมพลังคือเก่าแอดก็จะเอาตัวเลขแนวทางของ นาคราชใส่นำ มันจังสิได้ควบคู่กันไปพร้อมมันครบแปด แปดถึงสิบนาทีเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมกะมึงพิจารณาทั้งสองสำนักใส่กันหรือสิเลือกเอาสำนักใดสำนักหนึ่งก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทางตามสถิติแล้วค่ะท่านผู้ชมขานี่ท่านผู้ชมมึงดู เข้าหลายเข้าหน่อยซ้ำใดมึงเอานะคะเข้าหลายเสาเข้าหน่อยซ้ำใดมึงเอานะคะแต่ว่าของผู้พมบ่เคยตกสอ มื้อนี้ก็เข้าสามน้อยบนล่าง กาชาดกับพิเศษบ่เข้าแต่ว่ากาชาด กาชาดกับพิเศษ เลขนาคราชเข้าพิเศษศูนย์เจ็ด อย่างอื่นมีของพ่อพรหมเข้าเบิด เอาท่านผู้ชมพิจารณาเอานะคะ ค่ะพ่อขาสำหรับคลิปนี้หนูก็ขอให้พ่อ เอ่อขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเล่าพัฒนาค่ะพ่อขา จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของ เลขนาคราชเพิ่นส่งมาแล้วเดี๋ยวแอดเอาเอาลงให้ ท่านผู้ชมได้นำไปพิจารณาพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ สิบสามกคหกเจ็ด ฮานอย เลขนาคราช มักชอบกระจัดเด้อค่ะท่านผู้ชมขาขัดกระพานบ่เป็นหยังนะคะ ตัวเลขแนวทางก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมือให้ วิ่งรูดที่ วิ่งรูดบนล่างที่สี่กับหนึ่งนะคะ เลขวิน หก เจ็ดแปดเก้า ตัวที่เพิ่นประกบให้บนล่างคือสี่หนึ่งสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งเก้าแปดเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ด แปด เจ็ดเก้า เอาท่านผู้ชมพิจารณาเอาสองสำนักนี่ล่ะ สองสำนักนี่ล่ะฮานอยเฮา เฉพาะกิจกาชาดพิเศษ ปกติ วี ไอ พี เอาสิออกตัวใด จังมาเขียนอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทาง ฮานอยร่วมพลังระหว่าง ของภพภูมิก็ของเลขนาคราชเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางมักชอบก็เลือกเอาค่ะท่านผู้ชมคะเพราะว่า เพิ่นก็เฮ็ดตามสูตรเนาะ ของภพภูมิหลายแต่ว่าเขาดี ของเลขนาคราชก็มีเข้า ทุกมือนะคะ สิเป็น น้อย หลายหน่อยซ้ำใดก็ แล้วแต่มือค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วแต่มือพิจารณามือ สำหรับมือนี้เพิ่นเข้าจักหน่อยมึงดู เอ่อหกห้าหกห้าก็เข้า แปดสองเข้าบ่สี่สองเข้าบ่ สามหนึ่งเข้าบ่ สี่หนึ่งศูนย์เจ็ดเข้าเอาเข้า หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าบ่เข้า เจ็ดสามเข้าบ่ ไผวิ่งรูดไว้ก็เข้าก็ได้เนาะค่ะเนาะ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ บ่มีเอาเข้า เข้าตัวเจาะเข้าตัวรูด เข้าตัวรูดทั้งสองค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้หกห้าอันนี้ อันนี้ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะกับเจ็ดสาม เขาก็ถือว่าเขาดีอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเอา พิจารณาตามนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย ถูกหวยยกช่องไปด้วยกันนะคะขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมแชร์ไปด้วยค่ะท่านผู้ชมเด้อ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ